เอาไปไปไปเข้าวิถีบูชิโร่กันไหม
Monster Hunter Long Sword
จะว่าไปนี่ก็สี่ทุ่มครึ่งเลยนี่ว่า
สี่ทุ่มครึ่งแล้วเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเวลาที่ผมควรจะไปนอนเพราะพรุ่งนี้ผมมีสอบ
จริงๆอ่ะ
ใช่
บอกเมื่อคืนจริงผมนอนไปแค่สองชั่วโมงนอนไปตีสองตื่นตีห้า
อืมอ่ะอันนั้นของพี่ยังดีคือหลับได้คือได้หลับตอนตีสองนะแต่สภาพผมเคยรู้ว่า ผมหลับตอนสองทุ่มตื่นมาตอนตีสาม แล้วกว่าจะหลับได้อีกทีคือหกโมงครึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่เป็นอาวุธ
ว้าว งั้นก็ไม่ต้องนอนดิ
เนี่ยคือตื่นมาก็ไม่รู้จะทำอะไรอะพี่เรื่องของเรื่อง
เลย
ถ้าเกิด
โอ้ยอันนี้ texture ไม่โหลดข้าวทำไมไม่เห็นเหมือนภาพที่ข้าวมันเปิดให้ดูเลยวะ
ถ้าเกิดเรากลัว
ทำไม texture ไม่โหลดอ่ะ
เนาะ
ข้าว
ถ้าเกิดเรากลัวตื่นสายสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็คือไม่นอน
ใช่ครับถ้าถ้าเราไม่นอนเราก็จะไม่มีทางตื่นสาย
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องนอน
เฮีย
จริงครับจริง
จะเต็มเบนเหรอ
<laughs>
แล้วถ้าเราไม่มีเบนไม่เราจะเซมเบนไม่ได้ถ้าเราไม่มีเบน
ใช่พี่
โอ้เคาน์เตอร์สปอร์มานะพี่เมื่อกี้
สปอร์มันเคาน์เตอร์ไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
ได้ได้
มีแผลนะทุกคน
นี่เหรอ
มันมันตีได้เฉย
เออ
ถ้าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ดับยาว อันนี้
ใช่
ไม่ไม่
มันได้เหรอวะ
ของธนูก็ทำได้นะพี่
ไม่เคยลอง
ไม่รู้ว่าผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วอ่ะคือดูใน trailer แม่งโคตรน่ากลัวเลยพอเจอจริงๆแบบกูเดินน่องๆเดินโง่ๆไปยังไม่ติดเลย เฮมเบรก เนี่ยนี่นี่
เฮ้ยมีใครมีเฮมเบรกเหลือไหมสนใจเฮมเบรกพร้อมไหม
เออแป๊บนึงนะไม่
มาพี่
มา
พร้อมไม่พร้อมอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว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 
เอาลองพร้อมละเอาละ
มามามา
หนึ่ง
หนึ่งสองไป
สอง สาม
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ไอ้เหี้ยตายแล้ว
เอ้า
เอาตายแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แม่งชิงตายก่อนเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่แม่งกูตาย
ไอ้เหี้ย
เฮีย
กำลังจะหล่อเลยแม่ง
เฮีย ลาลามารีน่าคงแบบเออในเนี่ยพวกมึงจะเฮมเบรกแล้วกูตายก่อนแม่งเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง หดหู่อะ
เนี่ยเนี่ยค่ะหลักการเดียวกับ
มีแคมป์มีแคมป์มีแคมป์ไม่ไม่ต้องวิ่งมีแคมป์มีมีแคมป์อยู่ด้านบน
ไอ้กันดั้มกันดั้มดีอ่ะ เอาไม่ใช่ไหมไอ้ไอ้ตอนที่ริสุเรต้ากำลังจะเผลอฆ่าคนอ่ะแล้วก็แม่งมีคนบอกว่าจริงเธอไม่ได้ฆ่าหรอกแม่งเร่งเครื่องตายเอง
ไอ้เหี้ย เอาละ
เอาละนะอาร์เวล
ฟูบุกิ ลองซอสทำการกำจัดเป้าหมาย
ไอ้กดเคาน์เตอร์ไวไปไหน
โอ้ยมามาถึงปุ๊บแม่งทุบเลยวะ แหม ก็ตกเที่ยเหรอ ทำไมเฟรม
โอ้ย
ผมไม่ได้เลงกูหรอ
มันนิ่งๆแล้วอยู่ดีๆก็แหลกอยู่ดีๆก็เหมือนภาพจะค้างๆอืมปีเปลี่ยนพ่อมึงนะ
ใช่ก็เป็นเหมือนกัน
แผลวะ ไอ้จิ้มไม่โดน
ดี ถ้าท่าเนี้ยต้องจิ้มก่อนเพราะมันเร็ว
เอ้า
เอา เอาละเห็นเบรกแล้วจ้าไปแล้ว
เสียง รู้แหละว่า Crimson Slash มันดี แต่ก็ยังชอบเทมเบรกมากกว่าอยู่ดี
โอ้ยฟอร์ไฟไม่ทัน อ่ะ มากี่ฟอร์ม
สวยครับ
ถาม
รถวุดไลท์ทู
ถามจริงๆเถอะ first first impression ของแบบคนที่เห็นอาวุธมอนฮันจะมีสักกี่คนวะที่แบบ first weapon คือแบบบอกว่า อ๋อเพราะไอ้นี่มันทำ ดี พี เอส ดีครับ damage ดี
โอ้ยพี่คนเล่นมอนฮันเขาเบียวกันทั้งนั้นแหละไม่มีใครหรอกสน
ไม่เว้ยเท่เท่านั้น
อุ้ย
damage อะมอนฮันมันต้องสนความเบียวอยู่วะ
ไอ้ที่นี่เท่ว่ะ
ความเบียวต้องมาก่อนเลยพี่
เออ แล้วยิงแผลม่วงที่ปีก
ปิดละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมอนล้มพอดีใช่ปะ มีมีเฮมเบรกไหมสอง
สาม สอง
หนึ่งไป
หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะแม่งมีแต่คนกระโดดโดดเป็นกลุ่มเลย
มันมันโดดเป็นลูกคลื่นอะมันไม่พร้อมกัน
โอ้ย โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยหลบไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ ไก่กู
อุ้ย ตัวไขคน
เฮ้ยมีแผลม่วงที่หน้าปะ
แกะม่วงปิด
ปิดด้วย
ดาบแดงแล้วพี่
ไม่
ดาบแดงพอดีเลย
เอาปะ
ดอกแดง
ไม่ได้คนชูดาบ
สาม
น้
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ไป
ไปด้วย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 
คนตีปีกไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ำเราก็จะตีผีนะ
ไปขึ้นไปหัว
โอ้ยเฮีย
How to same เบนบัตโนเบนอ้าว
เอา เฮ้ยมีแผลมีแผล
ปิดแล้วพี่
โอเคโอเค
แดงว่าดาบแดงว่าดาบแดงว่ามัน
ไม่แดงไม่แดง
แดงแดง
ปีก
เหลือเหลืองอยู่เหลืองอยู่เหลืองอยู่
แดง
ไอ้เหี้ย
เอ้าเฮ้ย
พอใส่ไม่ทัน
ล้ม แต่ว่าดาบ เอ้ย
เดี๋ยว
ดาบ
ดาบ
รีบตาม
เขียว
เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบตามไปเดี๋ยวรีบตามไป ดาบแดงยังเหลืออยู่เกตเกตยังเหลืออยู่ โอเคขี่ทุกคน
เทมเบรกพอดี
ไม่เป็นไรได้ damage ไปเถอะ
เอ้ยอันนี้รู้ใช่ป่ะว่าเวลาปิดแผลแล้วแล้วก็ตีสปิริตต่อได้เลยมันจะเร็วมากเลยเก็บดาบได้สองขั้นเลย
ใช่ โอเค
สาม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ได้ชักอาวุธ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
ยังเห
แป๊บนึง
มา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 
รอยังเหรอ
เอา
สาม
สาม
พี่
สอง
สองหนึ่ง
เฮ้ยมันลุกแล้ว
ไป ไป
ไปโชค โอ้ย
โอ้ยกวงหมด มีแต่คนกวง
เอาหมด
พี่ แม่โทรมาช่างมัน
เฮ้ย ไม่ดีมั้ง
เออเออมอนทันกันพี่มอนทันกัน ไประหว่างคุยไม่นานใช่เรื่องดี
แหมเราก็รับสายโทรคุยกับเขาก่อนก็ได้มีกันอยู่ตั้งสี่คนคุยกันไม่เฟลง่ายๆหรอก
แนบแนบกับไหล
เออ
ห้ามเอาพูดอย่างนี้
แนบกับไหล
อย่าพูดอย่างนี้สิพี่
ข้าวพูดเดทแฟกมากเลย รู้สึกแบบคนอื่นพูดก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ดันเป็นข้าวพูดอ่ะ
เฮ้ยมีแผล
โอ้ยไม่ทัน
แผลม่วงที่ห่างนะ
แผลม่วงแผลม่วง
ที่หางใช่ปะ
เออ
ปิดละปิดละ
ไปยึดปิดแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
พร้อมปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ไม่มีเกรดอ่ะพี่ไม่มีเกรด
สาม
ขอชาร์จก่อน
ไม่แดง
โอเค มา
สาม
สาม
โอ้ยเคียมันลุกเลย
สองหนึ่งไปก่อนเลย
เคาน์เตอร์ก่อน เคาน์เตอร์ก่อนไหมอ่ะ
ไปเลยมา มันได้ super armor ไม่ใช่เหรอ
ไม่เว้ยพี่ผมไม่เคาน์เตอร์
เมื่อกี้มันคำรามไหมอ่ะมันไม่โดน
ได้ super armor ไงระหว่างแอนิเมชันเฮนเบกอะ
ไม่ไม่แต่มันทันเหรอตอนลงมา
ทันทัน
ตัน
อ๋อเหรอ เฮ้ยเฟรมเป็นอะไรวะเอ้ยต้องรีคอมสักรอบแล้ว แต่หรือเป็นเพราะอัปเดต Windows สิบเอ็ดเมื่อกี้บอกว่าอยู่ดีๆแม่งโดนบังคับให้อัปเดต
เฮ้ยไกลกู
เฮ้ย
เอาล่ะมา
เฮ้ยพร้อมปะพี่พร้อมปะ
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง โอ้โหแล้วแผลเดียวโอ้โห หน้าขมำอ่ะ
รู้สึกผมรู้สึกอะไรวะรู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยอะ
อ๋อคุณเต้ยพอมาแรง
มันไม่เอาแบบยาวเลย
มีแต่คนโดดโดดเป็นกบเลยเหลือเหลือเหลือผมอยู่คนเดียว
มาสิคุณเต้ยเข้าเรื่องวิถีบุชิโดของเรา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันโดดขึ้นมามันด้านบนมาได้
ยัง มันตรงนั้นมันเอออยู่ซีเกตอ่ะ มันต้องคุมเองอะ เดินหมด
อ่า โอ้ยขำ สามสองหนึ่ง ปุ้ยอยู่
เออมันมีเต็นท์อยู่ตรงตรงนั้นนี่
มีเต็นท์ด้วยเหรอ
คือ
นี่เหรอ
เจ้าตัวจำไม่ได้อะพี่
ถ้าโซนด้านล่างเหมือนมีอยู่ว่า
มีอะแต่
มันต้องไป
น่าจะวิ่งอ้อมนิดนึงอะแต่ว่าน่าจะใกล้กว่าตรงนี้ คิดว่า
เจ้าตัวเจ้าตัวยังไม่รู้เลยพี่เอาจริง
ถ้าภาค World มี secret นะเราคงไม่หลงทาง
ไม่ต้องมาวิ่งแข่งกับลาลอสแบบบินขึ้น
เออใช่
ต้นไม้ลงต้นไม้
ไม่ต้องวิ่งแข่งกับลาคารอส
ไอ้เหี้ยพอถึงรังแม่งปุ๊บแม่งแม่งทำไงต่อแม่งบินหนี
แม่งบินลง
แม่งบินลงไอ้เหี้ย แบบ
แล้วเราลงไปแม่งบินขึ้น
แบบลาทารอสเวอร์ทัวร์ของแท้เลยอะ
มันหลับมันหลับ
หลับเหรอ
จริงๆเราจะมาชาร์จดาบพร้อมกันยังได้เลย
ๆแพ้ปุ่มไหนนะพี่
กด
เอ่อไอสปิริตค้างกดค้างไว้อะ
กด R สอง R สองครั้ง
อ่าสองครั้งเหรอ
ใช่
อืม
ถ้าเป็นแล้วนะ เดี๋ยวก่อน เนี่ยเดี๋ยวก่อนเนี่ย
แป๊บนึงนะ
เนี่ย
แป๊บนึงนะ เอ้ย
เฮ้ย
เออ
เด็ดเด็ด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดคือทุกคนทุกคนติดคืออย่าพึ่งนะ
<laughs>
แป๊บนึง
อะไร
ติดคืออยู่แป๊บนึง
มีแต่คนกระดึบกระดึบกระดึบ
แป๊บนึงแป๊บนึง มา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 
แบบว่า
สาม สองหนึ่งไป
ด้วย
ไปชุบไปต่อ
ไม่ไม่ไม่บอกไม่ทันแล้ว อ่ะเห็นเด็กเลยกันจังหวะนี้ได้
นี่เอ็มไป ตายเลย
อ้าว เรื่องอะไรวะเนี่ย อาเวลบอกเห็นกูเป็นเพื่อนเล่นเหรอ
คนอื่นเฮมเบรก
ใช่
คนอื่นเฮมเบรกผมเน้นยืนมองครับ
ไม่ผมจะสังเกตเวลานับอ่ะผมจะผมจะเห็นคุณเต้ยพยายามบินได้ไอ้ท่าทอร์นาโด ผมจะเห็นมีทอร์นาโดสีสีอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลยทอร์นาโดสามสี
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการล่าในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็สนุกกับมันนะครับ นี่ก็เป็นคลิปมอนฮันคลิปแรกของช่องเลยนะฮะก็ฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับตัวผมเองเล่นเกมซีรีส์มอนฮันมาตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับตีไปก็ประมาณ สามถึงสี่ ปีก่อนเป็นเกมที่ดูดเวลาชีวิตผมมากจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ใครอยากหาเกมดูดเวลาชีวิตผมแนะนำเกมนี้เลยจริงๆแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่คลิปนี้มันมีเสียงสะท้อนจากตัวของพี่ๆในปาร์ตี้แล้วก็เสียงของผมใน footage ค่อนข้างที่จะเบาเนื่องจากว่าตัวผมเนี่ยใช้เป็นตัวของลำโพงในการเล่นนะครับผมไม่ได้ใส่หูฟัง ผมไม่ค่อยสันทัดกับการใส่หูฟังเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับมันค่อนข้างที่จะเจ็บหู ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและก็สำหรับใครที่อยากพูดคุยหรือว่ามีข้อติเตียนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ